Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะพา มาพบกันในเกม Morning Moon Village นะผม ตอนนี้เราก็จะมาเก็บผลผลิตเรานะครับ นี่ผลผลิตที่เราปลูกไว้นะผมต้นมะเขือเทศผม เรามาดู 2 ชั่วโมงเราจะเก็บได้แล้วนะ ดูต้นข้าวโพดนะครับ26 ชั่วโมง อันนี้ก็ ต้นกระหล่ำป่ะอีก2 ชั่วโมงกันเราเก็บเลยแล้วกันเนาะ แล้วเราเข้าไปหาผลผลิตมา กด Harvest Confirm นะผม เราได้122อะไรเนี่ย ได้ 122.78 อันนี้เราลงไป27เมล็ดนะครับในแปลงนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปตัดต้นไม้เก็บหิน เพื่อมาแลกเป็นเมล็ดพันธุ์ของเรานะผม เราไปดูกันว่าเราได้เท่าไหร่ นี่นะร้อย รวมกันแล้วเป็น128แล้ว ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นะผมนี่ เจ้าผักอะไรนะกะหล่ำนะกะหล่ำปีใช่ไหม นี่เราเก็บมะเขือเทศด้วยแล้วกัน มะเขือเทศเราจะได้ผลผลิตอยู่ 93.47 นะครับผม เหลืออีกเวลา2 ชั่วโมงผมเลยเก็บแล้วก่อนแล้วกันกลัวตายเดี๋ยวลืมครับ ลืมแล้วถ้าตายมานี่เราจะไม่ ได้ผลผลิตเลยนะ เสร็จแล้ว นี่เรามาดูเมล็ดเรามีอะไรบ้าง กระหล่ำเรามีอยู่31เนาะเดี๋ยวเรา ไป หาเก็บกิ่งไม้มาแลกเป็นเมล็ดพันธุ์ก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้ เงินเยอะขึ้นประมาณนั้น เดินเลยเดินเลยน้องเมฆเรา ข้ามโซนนี่เราจะต้องเสีย เหมือนหินนี้ด้วยนะครับผม หินพลัง ในการข้ามโซน เขาเรียกหินอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เล่นหลายเกมจัดศึกษาไม่ทันนะผมนี้เรา จะเก็บ หินอย่างเดียวก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะได้พวก ให้ได้ ต้นมะเขือเทศ เอาหินก่อนดีกว่าแต่เราจะเก็บหินนะดูก่อนว่า ของมีอะไรบ้างนะผมตามเขาล่องเขาต่างๆเผื่อมี rare item ลงเหลือให้เราเก็บมั่ง เจอกล่องเก็บ
มาต่อไอสัตว์หล่อขึ้นเลย
เก็บกล้วยครับผมกล้วย มาเจอ แอปเปิลหรือมะเขือเทศ แอปเปิลนะน่าจะเป็นแอปเปิลนะ เดี๋ยวไปไหนทางนี้ ไม่มีของอะไรให้เราเลยนะทุกคน มีดอกไม้นะ มาถึงที่เราปิดเสียงซาว เราไปทุบหินดีกว่า ก็เล่นเรื่อยๆเกมนี้ เล่นจนกว่าที่เราใช้ข้ามหินนะ ที่เราใช้ข้ามโซนหมดนะต่อวันก็ น่าจะได้ประมาณนั้น จะแหลกๆหน่อยนะผมเพราะผมเปิดไป 3-4 เกมนะ จะแหลกหน่อยต้องขอโทษด้วยนะผม แต่วันๆเราก็จะมีเนี่ยทำแค่นี้ผม ตัดไม้ทุบหิน ประมาณนี้นะวันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทุบหินเดียว เพราะข้าวโพดเราน่าได้ไปเยอะแล้ว ข้าวโพดเหลืออีกตั้งหลายวัน แลกหินไปก่อนครับผม เนี่ยภารกิจแต่ละวันก็จะประมาณนี้นะผม ตัดไม้ทุบหินนะผมเกมนี้ เกม Morning Moon Village นะผม ทุบหินตัดไม้เพื่อที่เราจะเอาไปแลกกับเมล็ดพันธุ์พืชของเรา ที่ใช้ในการปลูกเนาะ จะแหลกๆหน่อยนะอ้าวลืมไป Energy หมดตาย ไม่บอกกันบ้างเลย ไปทุบหินอย่างเดียว คิดอะไรไม่ออกทุบอย่างเดียวครับผมทุกคนวันนี้ ภารกิจเรา เพื่อที่จะไปแลกเมล็ดพันธุ์มาปลูก ก็ต้องใช้หินกับไม้นะ ถ้าแหลกนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยผมเปิดเกม Bomberman ไว้ เราเนี่ยเก็บ Energy กับซื้อ Energy มา เพื่อที่มาลุยวันนี้โดยเฉพาะ หมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไป ตัดไม้มั่งเก็บหินมั่งนะผม งาน ชาวสวน งานสวนงานไร่นะครับ เป็นเกมเล่นเพลินๆนะผมก็ไม่ได้ยากอะไรมาก มีการเอา เมล็ดพันธุ์ไปสเต็งอะไร ก็เดี๋ยวรอดูเกมเปิดนะผมว่า จะเป็นไงเพราะวันนี้เขา เลื่อนให้ทดสอบเบต้าจนถึงวันที่ 13 นะ ถ้าจะไม่ผิด 13 ตุลานะผม เอาให้หมด Energy เลยแล้วเดี๋ยวเราไป แลกเมล็ดพันธุ์กันนะผม นี่ผมคือการ ตัดต้นไม้แล้วก็ทุบหินนะผมเพื่อที่จะไปแลกเมล็ดพันธุ์กัน โอ้เรือเลยนะ เดี๋ยวเราไปมาแลกเมล็ดพันธุ์กันก่อนนะครับผม ตอนนี้ เราก็ต้องเมล็ดพันธุ์มาเสร็จมีขายกับเอาไป แลกเพื่อเพิ่มเลเวล อย่างอื่นเนาะ เอ๊ะ ทำไมหินกับต้นไม้เราได้มาน้อยจัง เราทุบตั้งเยอะนะเราว่า มันได้น้อยมากเลยนะทุกคน ใช่ปะเนี่ย มันบั๊กหรือยังไง เราทุบหินได้ทีละ6ก้อน 10 รอบก็60แล้วนะ ใช่หรือเปล่า หรือผมดูผิด นี่ผมการแลกเมล็ดพันธุ์นะผมเราก็รอเจ้าไก่วิ่งขึ้นถูกเสร็จ เราก็ไปเช็คเมล็ดพันธุ์ของเรา นี่เราก็ได้มา ประมาณนี้เนาะ มะเขือเทศ เราต้องจำเป็นต้อง ตัดต้นไม้นะผมเพื่อที่จะมาแลกมะเขือเทศ อีกเยอะเหมือนกันนะ ข้าวโพดมีแล้วเดี๋ยวเราต้องไปตัดต้นไม้ทุกคนลืมไป เป็นกดเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องตัดต้นไม้นะผมเพื่อที่จะมาแลกเมล็ดพันธุ์เป็น นี่เมล็ด มะเขือเทศหรือแอปเปิลไว้มะเขือเทศดีกว่า เราเปลี่ยนทางบ้างไปทางขวาบ้างนะผมทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะผมกับ เกม Morning Moon Village นะผมนี่เราก็ข้ามโซนกัน เพื่อจะไปตัดไม้นะ ลิ้นพรันกันเลย เราสำรวจพื้นที่ก่อนนะ ว่าเราจะเจออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือจะเจอ rare item กล่องสมบัติ มีแต่กล่องไม้กล่องสมบัติไม่มีเลยอะไรแว่ เราข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นก่อนนะครับผมโอ้ไปเจอแอปเปิล ไปทุกคน เราจะต้องตัดต้นไม้ทางนี้น่าจะต้นไม้เยอะ ตัดให้หมด ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ โอ้ยแอปเปิลเพียบเลย แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม ต้นไม้กันจ้า Energy เราหมดนะผมเราก็ต้องกลับไป ทางโซนที่พื้นที่บ้านเรานะผม ไปชาร์จ Energy แล้วเราก็กลับมาใหม่นะครับ เราก็ต้องทำแบบนี้นะผมเหมือนว่า Energy เรามีแค่100 Energy นะผมเราก็ จะต้อง ออกแล้วก็ออกโซนแล้วกลับมาใหม่เพื่อที่ให้ Energy เต็ม แล้วเราจะได้มีพลังในการทำงานนะผม ไม่งั้นเราจะตัดต้นไม้แล้วก็ทุบหินไม่ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ออกมาแบบนี้เราก็กดเข้าใหม่ย้อนกลับไปที่เดิม มันก็จะหักเจ้าหินเนี่ยครับ เรียกหินอะไรเนี่ย ก็เป็นเกมเล่น ง่ายๆไม่ยากนะแต่จะ นานๆไปก็น่าจะเบื่อ เดี๋ยวเรารอดูเปิดตัวว่าวันเปิดตัวนั้นเขา การเอา ซื้อเมล็ดซื้ออะไรมาสเต็งมันจะได้ผลตอบแทนดีหรือเปล่านะครับ สำหรับเกมนี้เราก็ต้องดูกันอนาคตรอเกมเปิดเราถึงจะรู้กันเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นแนว ปลูกต้นไม้เหมือนเราเอาเงินไปฝากกินดอกในพวก แบบแนว DeFi แนวเว็บกินปันผลอะไรประมาณเนี้ย ว่าฝากเท่านี้เราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะผม ก็ประมาณนั้น เราก็ดูกันไป ว่าจะ work ไหมสำหรับ เกมนี้ จะปังหรือพัง แต่ก็ ทางทีมพัฒนาเขาว่า ทำเกมมาได้น่ารักนะผมแล้วก็ เหมือนตอบปัญหาทางแอดมินเนี่ยตอบปัญหาพวก คนมาเล่นดีนะครับผมตอบเร็วดี เราก็ต้องดู ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะผมสำหรับเกมนี้ จะไป ได้ดีไหมนะ นี่ผมก็จะเล่นให้ดูประมาณนี้นะผมในการ เล่นเกม Morning Moon Village นะผมในการเกมปลูกผักเกมทำฟาร์มอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวอนาคต เรา จะเล่นให้ดูในการอัพเลเวลต่างๆของตัวละครหรือตัว NPC นะผม ผมก็จะมาให้ดูอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ ตัดไม้ทุบหินเพื่อที่จะมา แลกเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาไปลงปลูกนะผมเดี๋ยวไง เรามาดูกัน ว่าเราจะ แลกเมล็ดพันธุ์ได้กี่เม็ดเนาะหลัง จากที่เราไปตัดต้นไม้มาเมื่อสักครู่ เราก็ได้ต้นไม้มาอยู่ประมาณ58ท่อนเองนะทุกคนเราใช้เวลาอยู่นะ1เม็ด ต่อ10ท่อนนะผม เรามี58เองได้มา5เม็ดนะผม ก็แลกไป เราต้องทำแบบนี้นะผมจนว่า ได้ เมล็ดมาเยอะพอสมควรระดับหนึ่ง เพื่อที่จะมา ปลูกตรงแปลงตรงนี้นะผม ว่า แปลงนี้ปลูกเม็ดอะไรยังไงผมว่าจะปลูก นี่นะผม เมล็ด ปลูกต้นกระหล่ำนะผมเราก็คลิกตรงเนี้ย ตรงแปลงกระหล่ำเลย แปลงกระหล่ำนี่ผมก็มีอยู่ประมาณ31เม็ดนะผมเราก็ confirm ไป หลังจากนั้น รอ confirm อีกทีหนึ่ง นี้ผมสมัครในรูปแบบของ บิทคับ Next เนาะผมเวลาผมทำธุรกรรมอะไรต่างๆ จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะแต่ถ้าเป็น MetaMask เนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมทุกขั้นตอนการ กด confirm นะผม นี่ก็ดีในระดับหนึ่งที่เราทำมาเราไม่ต้องเสียค่าแก๊ส นี่เราก็ปลูกไปแล้วอีก47ชั่วโมงเราจะถึงเก็บผลผลิตได้นะผมตรง root in 47เนี่ย นี่เมล็ดพันธุ์31 Product Rate 80.33 crop ต่อวัน ประมาณนั้น นี่ผมก็เสร็จแล้วผมสำหรับขั้นตอนการ ตัดต้นไม้ ทุบหินเพื่อเอามาแลกเมล็ด seed นะผม เพื่อที่จะมาเพาะปลูกในเกม Morning Moon Village นะผมไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะผมเจอกันใหม่ใน EP หน้า ว่า EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันในเกมนี้ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ